พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกำไลสี่แบบสี่สไตล์มาแนะนำกันค่ะ แต่ละแบบบอกเลยว่ามีทั้งสวยหวานน่ารัก เรียบหรูดูดีหลากหลายแบบมากเลยค่ะ ชิ้นแรกเรามาดูกันที่กำไลหัวใจกันก่อนนะคะ ขึ้นเรือนด้วยงานทองเหลืองชุบทองแท้ ตัวเรือนเป็นสีทองสวยแบบนี้เลยนะคะ ประดับไปด้วยลวดลายหัวใจทั้งสองด้าน ฝังด้วยเพชรสวิตคัดน้ำสวยใสอย่างดี เป็น free size ค่ะ ข้อมือใส่ได้ทุกขนาดเลยนะคะ วิธีใส่ไม่ให้เสียทรงค่ะ ด้วยการบิดลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ค่ะ ใส่แบบนี้นะคะ เท่านี้ค่ะ ก็สามารถใส่กำไลได้แล้วค่ะ กำไลตัวนี้นะคะใส่แล้วให้ความน่ารัก ดูสดใส จะใส่ไปเที่ยวหรือใส่ติดตัว ก็ช่วยเสริมให้ดูอ่อนเยาว์ลงได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นต่อมากันเลยดีกว่านะคะ ชิ้นต่อมาค่ะ เป็นกำไลป้องไผ่นะคะ จะให้ดูกันค่ะ กำไลป้องไผ่แบบนี้ค่ะ ขึ้นเรือนด้วยงานทองเหลืองชุบทองแท้เช่นเดียวกัน ตัวเรือนจะเป็นลักษณะคล้ายป้องไผ่แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ประดับด้วยเพชรสวิตด้านหน้าแบบนี้นะคะ ให้ความรู้สึกดูหรูหรา วิธีเปิดนะคะ ก็จะกดแบบนี้ค่ะ กดลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกแบบนี้ได้เลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นกำไลป้องไผ่ที่ดีไซน์ดูแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ชิ้นต่อมากันเลยดีกว่าค่ะ เป็นกำไลเพชรแถวครึ่งวงค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นเรือนด้วยงานทองเหลืองชุบทองแท้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นลวดลายฉลุแบบนี้เลยนะคะ ให้ความหรูหรามากเลยค่ะ เพิ่มความเก๋ค่ะ โดยการประดับด้วยเพชรสวิตครึ่งวงแบบนี้ ในส่วนของตัวล็อกนะคะ จะเป็นตัวล็อกสองชั้นแบบนี้ค่ะ ตัวล็อกแน่นหนาไม่หลุดหายง่ายๆแน่นอนค่ะ วิธีเปิดนะคะ ก็ดึงสลักออกแบบนี้ค่ะ และกดเปิดนะคะ กดเปิดแบบนี้เลยค่ะ วิธีปิดก็กดใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็กดปิดแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิ้นนี้บอกเลยนะคะว่าดีไซน์เรียบๆ สามารถใส่ติดตัวได้ทุกวันเลยค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นกำไลเพชรแถวเดียวค่ะ ตัวเรือนเรียบเนียนแบบนี้เลยนะคะ ประดับด้วยเพชรสวิตเรียงรายกันเป็นแถว ในส่วนของตัวล็อกนะคะ ก็จะเป็นตัวล็อกแบบนี้เหมือนกันค่ะ ตัวล็อกสองชั้นนะคะ วิธีเปิดโดยการดึงสลักออกค่ะ แล้วกดเปิดออกนะคะ แบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็เปิดได้แล้วนะคะ ดีไซน์เก๋ค่ะ ชิ้นนี้บอกเลยว่าดูเรียบๆ แต่ยังให้ความโดดเด่น จะใส่ไปทำงาน ใส่ติดตัวก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับกำไลเพชรทั้ง สี่ แบบ ใครชอบแบบไหนนะคะ สามารถเลือกซื้อแบบที่ชอบได้เลยค่ะ สวยๆทุกแบบเลยนะคะ แต่ละชิ้นบอกเลยว่าใส่ได้ทุกที่ทุกโอกาสเลยค่ะ ทางร้านเรามีใบรับประกันให้ทุกชิ้น มีสินค้าพร้อมส่ง มีบริการดูแลหลังการขาย ใครที่สนใจสามารถติดต่อตามรายละเอียดทางใต้คลิปได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยให้บริการอยู่ค่ะสำหรับวันนี้พูนทรัพย์ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้ เครื่องประดับไทย